โอ้ย
โอ
กูเกียร์คลิป้กูก็จะตายแล้วเนี่ย
ย เดี๋ยว
โดนนะโดนนะน้องล้างแสงก็โดนนะนี่กูต่อให้กูไม่ได้ตีด้วย
<laughs>
ล้างแสงไม่มีสิทธิ์สู้ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมเฮ้ยเจได้ข่าวช่วงนี้มึงเปรี้ยวเหรอวะมึงท้ากูไม่หยุดเลย
โอ้พี่ตัวมันเก่งนะพี่ลงไปพี่รู้ป่ะลูกเพจผมแม่งบอกว่าพี่เจแพ้ใจร้าวพี่เจแพ้ใจร้าวพี่เจแพ้ใจร้าวพิมพ์เงี้ยทั้งเพจเลย
คือเอาจริงนะแค่ฮีโร่ใหม่แพ้กูก็รู้แล้วว่ามันกากกะโหลมัน buff อะไรมามึง buff อะไรมามึงถึงเปรี้ยวขนาดนี้
มันปรับมาแล้วพี่มันปรับความอึดของ skill หนึ่ง ulti แล้ว ulti ก็แรงขึ้นแบบเวอร์ skill สองก็แรงขึ้นทั้งร่างมารและร่างเทพ
เฮ้ยร่างมารด้วยเหรอ
ร่างมารด้วยพี่
เฮีย
patch หน้าปรับอีกร่างมารโหดขึ้นอีก
พี่ว่ามันน่าจะปรับเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวเขาน่าจะดูคลิปนี้แล้วเขารู้สึกว่าไอ้เฮียยังกากอยู่
<laughs> โอ้โหแม่งโคตรหยามเลย
เอาเลยปะพี่ขอเอาตัวที่กากที่สุดในวงการ RoV คิริโตะครับ
อ่ะพี่อยากเจอร่างมืดหรือร่างแสงเอางี้
โอ้โหเอาแล้วแต่เลยเอาร่างไหนที่รู้สึกแบบชนะได้มึงจะแปรเปลี่ยนปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วแต่เจพี่ไม่ได้มาท้าธรรมดาถ้ามึงชนะกูได้กูให้มือถือ iQOO 15มึงไปเลย
อ่ะได้พี่ให้มือถือ iQOO 15ผมใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนเดี๋ยวผมจะพูดอะไรให้พี่ฟัง
ผมบอกเลยทุกคนสเปคโคตรโหดเดี๋ยวกูตบไอเจโชว์ก่อน
ผมไม่อยากเอาจริงเลยพี่เดี๋ยวพี่แพ้แล้วพี่เสียหน้า
ไอ้เหี้ยกูอยากโดนวะกูอยากโดนวะ iQOO 15 ก็เหมือน item ที่ฉันเติมโปรจนเป็นคิริโตะในทุกวันนี้ยังไงล่ะ เจนโหลดไว้จัดเอียสเปคมันแรงน้องเอาโดนนะเวลแรกโดนนะอันนี้กลางอยู่กลางอยู่ต้องเอาต้องรีบเอากลางอยู่กลางอยู่
แน่นอนพี่ ในเมื่อพี่อยากตี เฮ้ยสบายพี่สบายพี่สบายพี่
เฮ้ยมันสู้ได้วะ
เฮ้ยพี่เห็นเลเวลตัวเองไหมพี่
เอาดิมาดิมาดิมาดิเฮ้ยแต่พี่รู้สึกนะว่าเดี๋ยวนี้ก่อนเวลสี่อะ
ขอนี้ก่อน
skill แม่งแรงขึ้นนะ
ใช่ครับมัน buff มาพี่
เฮ้ยเอาละเวลสี่ละเวลสี่ละเอ้ยล้างมืดล้างมืดมาเอาไว้ล้างมืดมา
มาผมเป็นร่างมืดพี่ มาแกไม่รอดแน่ใจร้าวเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวโดนเกลียน
แล้วรอแม่งรอกูซัดก่อนเลยอ่ะจ๊บอ่ะไม่โดนนะไม่โดนนะมาดิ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 
ไอ้เชี่ย เผชิญหน้าสู่ความเวิ้งว้างไร้ซึ่งความกลัวพี่
มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยเจ้า มาดิมาดิวะ เราตัว late game คิริโตะ late game
ผมไม่เลือดเลยพี่ตัวอ่อนๆแบบนั้นนะ
เอามายืนตรงๆเลยว่าหุ่นตรงๆว่ามาดิ มาดิ มาดิ
ตัวโคตรเกลียน
มาดิมาดิมาดิต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้แกแอตลาสตัวกระจอกเม็ดส้มเหรอมึงเม็ดส้มเหรอ
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ วิ่ง ไอ้กี้นี่ต่อตัวฮาพี่
เฮ้ยอุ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 ้ยอันนี้ใครเป็นคิริโตะนะครับรันเม็ดต้องรันแล้วนะบอกคิริโตะตัวหาต้องรันนะ
ต้องหายนะพี่
ไอ้ยาไอ้ยา
หายนะพี่ กลัว
ไม่แพ้จริงนะทุกคน
ผมว่ามันควรลบออกจากเกมได้แล้วคิริโตะพี่
ไอ้นี่แม่งแค้นนะไอ้นี่แม่งเด็กขี้แค้นนะทุกคนไอ้นี่แม่งแค้นจริงไอ้นี่แม่งแค้นจริง
แต่เอาจริงป่ะพี่รู้ป่ะทำไมผมถึงแบบเล่นแล้วมันเร็วแรงรัวลื่นขนาดนี้
ทำไมวะ
เพราะผมใช้ iQOO 15 ที่มี Snapdragon Elite 8 Gen 5 พี่
ฮะจะบอกว่าทั้งหมดที่มึงเล่นมาเนี่ยมึงใช้มือถือเหมือนกู
เป็นไง ใช่ เราใช้มือถือเหมือนกันเหรอพี่
ไอ้นี่แม่งเติมโปรทุกคนมันมีเหมือนกันอ่ะ หน่อยแก
ผมให้พี่เก็บยาเลยเอาพี่
เอ้ยอย่านะเจอย่านะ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 เฮ้ยเดี๋ยวบอกให้กูเก็บยาไอ้เหี้ย
มันไม่มีสัจจะในหมู่เจหรอกพี่
เฮ้ยทุกคนที่ผมตีดูเรื่องกับมันเลยด้วย
เรียบร้อยพี่
นี่คือการยืนตีโง่ๆที่คิริโตะถนัดที่สุดแต่แพ้ไอ้มันปรับดูเลือดมาแรงขนาดไหนวะเนี่ย
ปาดมาตีเรื่อยๆของมันนะพี่เนี่ยสมมุติว่าคลิปอยู่เยอะๆใช่ไหมแล้วผมปาดแล้วผมตีเลือดเด้งเยอะมากเลยพี่
กูไม่สนแล้วกูไม่สนกู
ตามไม่ทันหรอกพี่โอ้ตัวอ่อน
มาเลย
วิ่งเว้ย
ไอ้เหี้ยเราตามไม่ทันเอาล็อกขาเอาล็อกขากลับมาตอนเนี้ยเราต้องยอมรับแล้วว่าแอตลาสล่างมืดเนี่ยมันดูดเลือดแรงกว่าเรานะครับตอนนี้ต้องยอมรับแล้ว
วิ่งเว้ย คือเวลาผมปาด skill 2ไปอะพี่มันจะ mark หัวแล้วพอผม mark หัวเสร็จอะทุกตัวที่โดนผมตีผมจะดูดเลือดแรงหมดผมเลยล่อพี่มาที่
ยิ่ง
creep ไง
อ๋อไอ้ที่นี่ร้ายกาจโอเคโอเคโอเคพอเห็นภาพคือคิริโตะข้อเสียเปรียบคือมัน stack กับ creep ไม่ได้นะฮะ
ใช่ใช่พี่เฮ้ยชิวดีเว้ย
เบลคิริโตะกูขอโทษกูเล่นปกตินะกูบอกตรงนะ
เฮ้ยชิวดีเว้ยอันนี้ เฮ้ยพี่ออกมาหน่อยพี่พี่ออกมาหน่อยพี่
ไอ้เจพอก่อน
พี่ออกมาหน่อยพี่
ไอ้เหี้ยแม่งตบกูเป็นเด็กเลยเหี้ยของกูพร้อมเลยเจมา
เฮ้ยคิดที่ต่อมาหน่อย เฮ้ยผมฟันว่าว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 ผม
โดนกูแล้ว
เย้ย
เอาละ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 
วิ่งเว้ย
เอาละเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยเฮ้ยต้องโดนหลบ
น่ากลัวเว้ย น่ากลัวเว้ยชิบหายแล้ว ดูเล่นของคลิป กดผมกดผิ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 ดผมวิ่งแล้ว
เย้เฮียชนะว่ะคิริโตะกูมาแล้ว ผมบอกไงว่า late game เนี่ยยังไงก็เป็นทีมของผมทุกคน
ขอโอกาสพี่ ผมว่า item เปลี่ยนเนี่ยมันคือเกาะสะท้อนของพี่เว้ย
อ๋อ เพราะตีเราตีมาเจ็บเองไง
ใช่พี่หรือว่าเกาะเขียววะ
อาจจะเกาะเขียวก็ได้เพราะว่าดูดเลือดแรงไงแต่ตอนนี้จากที่ผมสังเกตนะทุกคนเราห้ามสู้กอง
น่าจะเป็นเกาะเขียวก็ได้นะ
creep เว้ยคือมันยิ่งมี creep เยอะมันยิ่งได้เปรียบทุกคนเลือดมันไม่ลดเว้ย
สิ่งที่ผมอยากจะบอกลูกเพจที่จะสู้กับอาเลนนะครับมัน ulti แล้ววิ่งหนีเลย
กูเดาแม่งนานด้วยเยี่ยประเด็น
แค่นั้นมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วเด็กน้องๆหนูๆเนี่ยวิ่ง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 หลบเนี่ยมันแขนสั้น
อุ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่มี ulti นี่กูเป็นง่อยจริงนะเนี่ย
มันแขนสั้น
ulti กูหมดทุกคน
วิ่ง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 อย่าไปเล่นกับมันอย่าไปเล่นกับมัน โอ้โหเจ็บ
เฮ้ยกูมา
วิ่งดิรออะไรอ่ะพี่
เอาละ ไอ้
โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้
กลับมา
วิ่ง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 
ไอ้เหี้ยนี่ก็แม่งชิบหายแล้วเหี้ยหมดกูหมดทุกคนกูหมด ตัวแม่งกวนตีนชิบหาย
พี่ผมเชื่อนะว่ามีแค่ตัวเดียวในเกม RoV ที่โดนไอตัวนี้วิ่งจุ๊บเป็นเด็กได้คืออเลนพี่
ทุกคนครับแฮชแท็กล็อกขานะครับเอาล็อกขากลับมามีล็อกขาไอ้นี่ตายเลยนะตายเลย
แต่ผมว่ามันสู้ทาร่าได้นะพี่
จริงเหรอขนาดสู้ทาร่าได้เหรอ
เนี่ย ก็เนี่ยมันดูดเลือดอะพี่มันออกของเจาะเกาะแล้วมันยืนงัดผมว่ามันก็งัดได้นะ เอ้ยผมติดบั๊กพี่
แต่กูว่าตอนนี้มึงจบแล้ว มึงไม่มีคลิปมึงไม่มีสิทธิ์ไอ้ยาสับไม่ได้
ไปด้วย
เรียบร้อยแค่มึงไม่หนีกูอ่ะมึงก็แพ้กูแล้ว
ผมขออีกรอบพี่ผมมีจุดเปลี่ยนละ
เฮ้ยมีจุดเปลี่ยนไอ้หมอนี่คิดว่าแค่ความตั้งใจจะเปลี่ยนโลกได้เหรอวะ
มี เผชิญหน้ากับดาบแห่งแสง
เฮ้ย เฮ้ยดาวแห่งแสงมาวะ โอ้ยโอ้ย700โอ้
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ โดนนะโดนนะน้องล้างแสงก็โดนนะ ล้างแสงโดนนะ
กด skill ไม่ติดเลยครับพี่
นี่กูต่อให้กูไม่อันตีด้วยเหี้ยล้างแสง กูย้ำเหมือนคำเดิมทุกคนร่างแสงไม่มีสิทธิ์สู้ผมที่ผมสังเกตนะทุกคนไอเนี้ยมันเป็นโหมด1-1เว้ยถ้าเป็นโหมด 5-5 จริงๆขึ้นมาคือยากมากที่คิริโตะของจะฟูแบบนี้คือ3ชิ้นก็บุญแล้วนะแต่แอตลาสอ่ะ 5-5 มันเกิดเร็วนะ
งัด
งาด
ที่มั่นใจที่จะสู้กับดาบแห่งแสงมันมั่นใจเหรอพี่
กูก็มันหน้ามันโหนกอยู่กูก็มันอยู่
มั่นใจเหรอพี่
เรียบร้อย เรียบร้อยเกมแรกจบไปคิริโตะบวก iQOO 15 easy
โอเคมาพี่เกมที่สองพี่เคยใช้คิวกอดตบผมจำได้
ตาที่ 2 คิวกอดนี่ไหวเหรอวะมึงถ้ามึงแพ้คิวกอดอีกทีมึงก็แบบไม่เหลือนะเจไม่เหลือนะ
เดี๋ยวผมเล่นให้ดูพี่ว่ามัน solo queue คิวกอดยังไง
วู้
เล่นให้เด็กมันดูพี่
วู้อยากเห็นจังเลย
ยินดีต้อนรับสู่
เอาวะ
เอาจริงโหลดเร็วมากพี่
เออเชี่ย
ใช่ปะ
สมกับเป็น Snapdragon 8 Elite
แต่ที่สำคัญเดี๋ยวผมจะให้พี่เห็นแสงที่สวยที่สุดในเกม RoV แสง Edras พี่ใช้ iQOO 15 ไหม iQOO 15 มันมีนี่พี่หน้าจอ
เออ
2K 144 Hz แบบ
โห
Ultra Eye Care
โห
พี่ไม่สังเกตเหรอเล่นแล้วมันลื่นเนี่ยพี่ภาพโคตรสวย
เออแต่ภาพมันดูสวยดูคมนะ
ผมเคยไปที่โรงงานเขาที่จีนด้วยพี่เขาแบบผมเคยไป
ฮะ
iQOO 13 ผมไปมา
ถ้ามีตัวอื่นเอาผมไปกับเจด้วยนะครับผมอยากไปจีนนะผมอยากไปดูบริษัท iQOO มือถืออันดับหนึ่งของโลกมาดิเอ้เก่งไหมฮะเอ้เก่ง
โอ้ยพี่โอ้ยพี่ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่
อ้าไอ้เหี้ยทำไม
วัฏจักรนิรันดร์
แต่อย่าประมาทเห็นเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันคือ
ไม่รอดแน่
Enjoy ตัวใหม่อะ
ใช่ใช่พี่มัน enjoy เอ็นแรงเลยแหละ
มาดิสัตว์
เฮ้ยพี่สู้ใกล้ๆผมไม่รอดนะพี่
โอ้ฮะ
ไม่เป็นไรพี่น้ำตาพี่จะไม่ไหลเพราะว่าเขามี Ultra Eye Care อยู่พี่
ถนอมสายตาใช่ไหม
ใช่ใช่เล่นยังไงก็ไม่แสบตาหรอกพี่ถึงจะเจอแสงที่แรงขนาดเม็ดแดงแบบผม
แหม โอ้โหนี่กูถนอมจริงไหมเนี่ยเลือดกูไหลเป็นน้ำแล้ว ว่าตอนนี้ทุกคนมันถนอมแค่กูนะมันไม่ได้ถนอมคิวกอดด้วยเหี้ยกูต้องเอาแบบคิวกอดถือมือถือ
เป็นไงล่ะ
iQOO แล้วสู้อะเลื่อนไปรถ
ตีตี
อุ้ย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 มันพลาดละมันพลาดละมันพลาดละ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 โดนกูละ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 
พลาดจริงเปล่าพี่พลาดจริงเปล่าพี่
ไอ้กูเหมือนซาชิมิรอโดนเชือดเหรอทุกคนนอนโคตรหวานรอกูมีทารอนก่อนกูชนะกล้ารอเปล่าทารอนหนึ่งชิ้นพลิกเกม
พี่มั่นใจใช่ไหมกับทารอนเนี่ยอะผมรอเลยผมรอทารอนเลยเฮ้ยแต่นี้เราเล่นมา2เกมแล้วพี่สังเกตแบตไหม
เออไม่ลดเลยนะใช่ปะ
ไม่ลดไม่ลดไม่ลดพี่แบต 7,000 มิลลิแอมพี่
ว้าวแล้วมันมีชาร์จไว100 วัตต์ด้วยปะ
ใช่พี่เขาเรียกว่า flash charge พี่
อู้ flash charge เพื่อนกู มาแล้วกูทารอนกูมาเอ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 า
flash charge ไม่ใช่ fast charge เอ้ย เฮ้ยใส่แล้วใส่ช่วงเวลาแบบ ก็ใส่ช่วงเวลา
นี่ไง
เฮ้ย
โดนช็อตกูชวนคุยไอ้เหี้ย
ไอ้ครูชวนไขว้เขว
สีสวยจนเจออบยังโดนไขว้เขวและมันมี2สีนะครับทุกคนมีสีเซนกับสี Legend นะครับผมใครชอบอันไหนก็ไปเลือกกันได้นะฮะ
เล่นไปต่อให้หัวร้อนเนี่ยเครื่องไม่ร้อนพี่
เฮ้ยเพราะอะไรวะเพราะอะไรวะ
เพราะเขามี VC Cooling พี่ 8,000 ตารางมิลลิเมตรบอกเลยว่าเย็นเชียบต่อให้วันที่ร้อนจัด
โคตรเหมาะกับประเทศไทยเลยทุกคน ว้า เฮ้ยเฮ้ย
มันเริ่มอุ่นแล้วพี่
กูเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะแล้วไงไม่อื่นเนี่ย
<laughs> เอ้ยโอ้โห
ตอนเนี้ยอย่างแรกแล้วทุกคนห้ามโดนตอดก่อนเมื่อไหร่ที่เลือดมึงต่ำกว่าครึ่งหลอดคือมึงแพ้แล้วนะฮะสู้ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์สู้นะโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมันมีขวานสโลใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ผมมีดาบสโลพี่
โอ้โห โอ้โหเอากูตายคู่เอาอะ
ไอ้เหี้ย ผมโคตรแรงเลยแรงจนผมยืนไม่อยู่
เอ้ยผมรู้จังหวะโมเมนตัมขึ้นมาละมันจะแบบไหลแบบเนี่ยไม่โดนละไม่โดนละ
ตีไปแล้วไม่ได้ โอ้ย
โอ้ยเหี้ยกูเกียร์คลิป้กูก็จะตายแล้วเนี่ย
โอ ย เดี๋ยวโคตรแรงเลยพี่ผมไม่เอาหลักประกันละจบแรก
อะไรอะเหี้ยกูเคลียร์คลิปกูก็ตายทุกคน
อย่างน้อยผมก็ชนะคิวกอดตัวหนึ่งวะพี่
ดีใจด้วยนะดีใจด้วย เอาอีกตัวงั้นผมว่าเพื่อความแฟร์และเป็นการให้เกียรติตัวละครมันเล่นแอดลานเหมือนกัน
พี่พูดจริงไหมเนี่ย
เอากูพูดจริงกูฝึกมาแล้วเจมึงจะคิดว่ามึงเก่งอยู่คนเดียวหรือไง
ร่างแสงชนแสงเลยวะพี่
เออได้หมดอะล้างแสงมาดิ โอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
โอ้โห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 อันนี้เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยวเกินนะกูอันนี้เปรี้ยวเกินไอ้นี่กูอันนี้เปรี้ยวเกินไอ้เนี่ยมันนึกว่าเป็นแอดลานโนหนึ่งไง
โอ้โห พี่ป้อมมันตีแรงจังวะ เฮ้ย
ฮึบ
ไม่มีสิ่งใดขวางกันได้
เฮ้ยเข้ามาอย่างนี้โดนนะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
เกือบไปพี่
เกือบนะ
เกือบเสียเชิงแสงเลยพี่
เกือบนะเกือบนะ ฮันโดนได้เหรอวะ
หน้าแน่โดนไปหนึ่งทีสองทีสามทีหายพี่
เอ้า คือตัวมันเนี่ยกูพลาดไม่ได้เลยใช่ไหมมันห้ามเล่นพลาดนะ
ใช่ห้ามพลาดพี่ เฮ้ย มาได้ไงวะ เอาอยู่นั่นน่ะ
ไอ้เจ๊
ผมมี flicker พี่โอ้โห
เจอกู enjoy ครับผม
Enjoy เวท ผมรู้นะครับผมก็เล่นมาเหมือนกัน
เหี้ยโอ้โห
โจมตี
ตัวกูขาดเลยทุกคน
ถึงมันจะเหมือนไม่ลดเลยก็เถอะ เอ้ยผมถามจริงพี่ ผมถามจริงพี่
เอาเลยเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อน นะไอ้เจ๊เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
เราไม่สามารถเล่นเซตเดียวกับสองสายได้
เหมือนแบบกูโดนแบบ
เหมือนแบบจะเซอร์ไพรส์อะพี่
ไอ้เมื่อกี้แบบผมกัดเซอร์ไพรส์แล้วไอ้สัตว์เจโดนกูไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้มันเหี้ยจริงว้าวแล้วโดนหลอกโดนหลอกไอ้แต่กู
เอาอยู่พี่
โอ้ยกว่ากูจะเก็บแม่กว่ากูจะเก็บรถกูดาวเสร็จกูตายแล้วเนี่ย
พี่ใจร้าวกูหายไปไหนเนี่ย
บาดแผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบ
เย้
เอาละเอาละเอาละ
Enjoy ครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบนะอุ้ยเกือบนะอุ้ยเกือบนะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ย ว้าว
ว้า
เฮ้ยแล้วมึงไปไหนอะไอ้ยี่โคเหี้ย
ร้องขอซะสิร้องขอซะสิ
เจ๊กูขอโทษ เจ๊กูขอโทษ ออกไป ออกไป
นี่แหละ
โอ้ยเจ็บคอเลย
สรุปว่าไงพี่ว่าตัวมันได้ไหม
ไม่อยากจะยอมรับทุกคนแต่มันต้องยอมรับนะว่ามันเก่งขึ้นจริงๆทุกคนมันเก่งขึ้นแบบเขาเรียกว่าอะไรเรื่อง damage อะคือถ้าเราพลาดอะเผลอไปโดนมันอะเราตายเองเลยนะเราตายจริงๆเว้ยทุกคนมันเป็นเหมือนแวนเอนจอยอะคือเป็นตัวดักป่าดักพุ่มมากกว่าแล้วพอ
ใช่
damage มันแรงใช่ไหมต้นเกมมันเก่งเว้ยแต่ก่อนมันจะเหมือนแบบต้นเกมมันดูเหมือนแบบเล่นยากอะเพราะมันเบามันขู่ใครไม่ได้อะ
ให้ผมยอมรับจากใจที่แบบเก็บเม็ดมันจนเป็นบ้านะมันเป็นเฉพาะ main พี่ main ที่แบบเล่นแล้วมันอาจจะแบบเก่งกว่าคนที่เล่นปกติไม่ได้เล่นนาน เขาเรียกว่ามันจะเก่งขึ้นนิดนึงอะพี่
มัน แสดงว่ามันก็จะ
แต่ว่ามันก็
feel ฟลอเรนติโน่ป่ะก็คือมึงต้องเล่นเป็นมึงถึงเก่ง
แต่ว่าคือด้วยความที่ตัวมันช้าพี่มันก็เลยอาจจะไม่ติด meta ขนาดนั้น แต่แผ่นหน้าน่าจะมาละ
เข้าใจ เจตามสัญญาเอาไป iQOO 15กูให้มึงในฐานะคนชนะ
ไม่เอาพี่เพราะพี่ต้องใช้เล่นกับผมในวัน show match อีกรอบนึงพี่ เรามี show match แข่งกันอีกพี่
ขอบคุณมาก
ผมไม่เอาพี่ผมไม่เอาผมก็มีแล้วเนี่ยเครื่องนึง
จิก ยังไงใครสนใจมือถือตัวนี้ iQOO 15 ก็เลยไปจับจองกันนะครับทุกคนมั่นใจการันตีทั้งปุ่มทั้งเจว่ามือถือนี่มันแรงมากเลยนะครับทุกคนนะราคาเริ่มต้นนะครับผมที่ 29,900 บาทนะครับผม
อย่าลืมนะครับทุกคนว่าใครอยากจะไปลองครับก็สามารถไปลองจับได้ผมการันตีอีกรอบนึงว่าเวลาจับอะพี่เวลาเล่นเกมมือถือหลายๆเครื่องอะไอ้มุมโค้งตอนจับอะมันจะเจ็บมือไว้พี่แต่ว่าเครื่องนี้มันไม่เจ็บ
มันจะโค้งแหลมใช่ไหมมันจะโค้งแหลมเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ใช่อันนี้ไม่เจ็บมือเล่นง่ายเหมาะเกมเมอร์ชาร์จไวอ่ะเดี๋ยวผมทวนให้อีกรอบนึงชาร์จไวมีจอ 2K 144 เฮิร์ตซ์แบบ Ultra Eye Care
เฮ้ยแปลว่าอะไรวะ
มันเขาเรียกว่าถนอมสายตาขั้นสุดที่ Ultra Eye Care
อันนี้ถือว่าทำดีนะทุกคนเพราะว่าเกมเมอร์เนี่ยหรือคนทั่วไปเนี่ยเราเล่นมือถือนานมากนะทุกคนการถนอมสายตาเป็นเรื่องที่ดีนะครับสายตามันจะได้แบบสดใสตลอดเวลานี่ถ้าผมเจอเครื่องนี้ก่อนเนี่ยสายตาผมไม่สั้นนะใช่ป่ะเจมึงก็สายตาไม่สั้นมาช้าเกิน
ดีทำดี ใช่ครับ จริงพี่ เราน่าจะเจอกันสักประมาณสัก15 ปีนี่แหละ
แม่งเอ้ยผมไม่สั้นตั้งแต่ป.5 ด้วยประเด็น แล้วก็ย้ำอีกรอบครับทุกคนว่าเป็นชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite Gen 5 พร้อมชิปประมวลผล
ใช่ครับ
Q3 นะครับทุกคนนะมั่นใจแรงเร็วของจริงนะผมก็สามารถไปติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับผมได้ที่ช่องทางขายออนไลน์ iQOO Thailand เลยนะครับผมอย่าลืมไปจับจองกันนะทุกคน
ไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมไปซื้อเยอะนะครับทุกคนฝากไว้ด้วยนะแล้วเจอกันนะผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เจอกันครับทุกคน
subscribe ช่องใจร้าวด้วยผมเจอกันนะผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับ